สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะยามเย็นๆกับรายการตำนานหลวงพ่อเงินนะครับนะอ่ะก็มีพระเครื่องสายหลวงพ่อเงินมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับนะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับนะขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับ อ่าไม่ให้เสียเวลานะครับรายการที่หนึ่งนะครับ อ่าตรงนี้ครับ อ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินเนาะอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ <coughs> นี่ครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับพี่อันนี้ครับมีคราบเขียวด้วยเนาะองค์นี้ครับพี่เห็นไหมอ่ามีคราบเขียวด้วยนะครับ โอ้นี่มีเม็ดแร่ด้วยครับพี่ใช่ไหม เนี่ยครับตรงแขนอ่าด้านขวาเนาะอ่า อ่าชอบถูกใจนะครับปิดกันเข้ามาไล่เลยเนาะอ่ารบกวนดูให้ชอบดูให้ถูกใจด้วยเนาะอ่ะรายการที่หนึ่งครับ ต่อไปครับอ่ารายการที่สองนะครับ อ่าครับตรงนี้ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนาะ <coughs> อ่าเป็นพิมพ์ขี้ตาเนาะอ่า อันนี้ครับจะมีคราบอะไรนะคราบสีแดงๆเขาเรียกอะไรสาใช่ไหมพี่ เนี่ยครับขึ้นเลยเนาะเนี่ยครับเนี่ยครับสีแดงสนิมแดงขึ้นเป็นสาเลยนะพี่นะ เนี่ยครับ อือหือดูครับพี่ผิวโลหะนะครับสวยๆเลยเนาะสวยธรรมชาตินะครับพี่ อ่านี่ครับ อ่ารายการที่สองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามนะครับ อ่านี่ครับรายการที่สามครับมาองค์นี้ก็มีอ่าคราบสนิมเขียวเนาะแล้วก็สนิมแดงก็มีนะพี่นะเนี่ยครับขึ้นเป็นสาเลยเนาะ อ่าเนี่ยครับ ดูครับพี่สวยๆเลยนะครับอ่า อ่ะตรงนี้นะครับรายการที่สามนะครับ ต่อไปครับรายการที่สี่ครับ อ่านี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับ อ่าอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์นิยมเนาะอ่านี่ครับเนื้อเก่าๆครับพี่ครับขี้เบ้ายังอยู่เลยเห็นไหม ตรงก้านชนวนเนาะ อ่านี่ครับโอ้โหดูครับพี่อยู่โลหะครับมีการหดการยุบการย่นนะครับตามธรรมชาติเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นพิมพ์นิยม A เนาะอ่า <coughs> อ่าเนี่ยครับคราบขี้เบ้าเดิมๆนะครับพี่ อ่าตรงนี้ครับรายการที่สี่นะครับผมต่อไปครับรายการที่ห้านะครับ อ่านี่ครับ อ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้ครับคราบสนิมเขียวเดิมๆเลยนะครับเนาะ มีทั้งสนิมแดงด้วยครับพี่ที่ขึ้นเป็นสายเลยครับนี่ครับก้นผิวมะละเลยนะครับ อ่าเนี่ยครับโอ้โหขึ้นเป็นสาเลยนะครับพี่ อ่าตรงนี้นะครับรายการที่ห้านะครับนะรายการที่ห้านะครับ ต่อไปครับอ่ารายการที่หกนะครับ อ่านี่ครับตรงนี้ครับเป็นรูปหล่อนะครับเป็นพิมพ์นิยมบีเนาะอ่า อ่าองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อกระไหลเงินนะพี่นะเนี่ยโอ้โหสีเงินสวยๆเลยนะครับพี่ เนี่ยครับอ่าเห็นไหมมันจะมีมือเนาะจะมีมือชัดเจนนะครับนี่อ่าซ้อนกันเนาะ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่โอ้โหดูครับ อ่าตรงนี้ครับรายการที่อ่าหกนะครับ ต่อไปครับรายการที่เจ็ดครับ อ่านี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาเนาะนี่ผิวมีคราบสนิมเขียวด้วยนี่โอ้โหพี่ดูครับก้นผิวมะละแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห อ่านี่ครับเห็นไหมครับคราบสนิมเขียวเนาะเนี่ยอือหือ อ่านี่ครับองค์นี้ครับรายการที่เจ็ดนะครับนะรายการที่เจ็ด ต่อไปครับรายการที่แปดครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้ครับจะออกไปทางเนื้อแก่นาคนะพี่นะเนื้อแก่นาคเนาะเนี่ยครับโอ้โห อ่านี่ครับโอ้โหดูครับพี่ผิวเก่าๆสวยๆเลยนะครับ <coughs> เนี่ยครับภาพ นะครับอือหือ อ่าชอบถูกใจครับปิดกันเข้ามาได้นะครับนะชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลย อ่าตรงนี้นะครับ รายการที่เอ่อแปดนะพี่นะรายการที่แปดนะครับอ่า ต่อไปครับรายการที่เก้าครับ อ่านี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับโอ้โหนี่ครับพี่คราบขี้เบ้าเดิมๆเลยนะครับนะคราบขี้เบ้าเดิมๆเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับมีรอยก้นมีรอยตะไบเนาะอ่า อ่านี่ครับพี่ใต้อ่าเนี่ยครับช่วงคอเนาะเนี่ยครับโอ้โหรอยตะไบนะครับพี่ นี่ครับภาพพี่เบ้าเดิมๆนะครับอือหือสวยมากเลยนะครับ นี่ครับอือหือ อ่านี่ครับก้นมีรอยตะไบครับองค์นี้ครับอ่ารายการที่ <coughs> อ่ารายการที่เก้านะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบนะครับอ่าองค์นี้ครับเป็นหลวงพ่อเงินอุ้มบาทนะพี่นะเป็นหลวงพ่อเงินรูปหล่อหลวงพ่อเงินอุ้มบาทเนาะนี่ครับโอ้โหคราบเก่าๆเลยนะครับ คราบเก่าๆเลย นี่ครับโอ้โหนี่ครับพี่เห็นไหม อ่าคราบสนงสนิมนะครับพี่ สนิมเขียวสนิมแดงเอ่ยนะครับ นี่ครับอ่าก้นก็มีรอยตะไบเนาะ อ่ะองค์นี้ครับรายการที่สิบนะครับ ไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์นิยม A นะครับนี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A ครับ <coughs> องค์นี้ครับมีคราบอ่าสาเนาะเขาเรียกอะไรนะสาสนิมแดงใช่ไหมอ่า <coughs> เนี่ยครับ อ่านี่เห็นไหม อ่าเนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่ผิวสวยๆเลยนะครับ นี่ครับอ่า นี่อ่านี่ครับก้านชนวนเนาะอ่ะรายการที่สิบเอ็ดนะครับผม อ่าชอบปิดกันเข้ามาได้เลย ไปครับรายการที่สิบสองนะครับ อ่านี่ครับอันนี้ครับเป็นพิมพ์นิยม B นะครับเนาะอ่า นี่ครับอือ อันนี้ นี่ครับโหเนื้อสวยๆเลยนะครับพี่ นี่ครับ โอ้โหนี่เห็นไหม อ่าใบหน้าคมชัดเลยนะครับเนาะ ใบหน้าคมชัดอ่ามือเห็นชัดเจนนะพี่นะ อ่ามีตาอะไรนะ ตาพระอินทร์ด้วยนะพี่นะเห็นไหม เดี๋ยวขออนุญาตเอาไม้แหลมแป๊บหนึ่งนะพี่เนาะ อืมเผื่อ ไม้แหลมไม่มีนะพี่นะขออนุญาตเอาใช้ปากกานะนี่นี่ตาพระอินทร์นะครับองค์นี้ก็มีตาพระอินทร์ในตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ เนี่ยอ่าเห็นไหมมีเม็ดตาพระอินทร์ด้วยครับพี่องค์นี้ครับ โอ้โหนี่ครับสวยๆเลย อ่าองค์นี้นะครับรายการที่สิบสองนะครับนะรายการที่สิบสองครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสามครับ อ่านี่ครับองค์นี้ก็มีเม็ดตาพระอินทร์นะครับเห็นไหม เนี่ยเม็ดตาพระอินทร์เนาะเนี่ยตรงหน้าแข้งนะพี่นะอ่าหน้าแข้งเนาะ อ่าเนี่ยครับอือ นี่เห็นไหมตาพระอินทร์เม็ดกลมๆนะครับ <coughs> อ่านี่ครับโอ้โหเนื้อหานะครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับ อ่านี่ครับ อ่ารายการที่สิบสามนะครับนะรายการที่สิบสาม ต่อไปครับรายการที่สิบสี่ครับ อ่าตรงนี้ครับอือหือดูว่าพี่คราบเบ้ายังอยู่เลยเนาะเนี่ย เนี่ยครับเขาเรียกว่าเนื้อสวยเก่าธรรมชาติเลยนะครับ <coughs> อ่าเนี่ยครับอือหือ โอ้โหดูครับพี่เนี่ยคราบขี้เบ้าเดิมๆเลยนะครับน้องคราบขี้เบ้าเดิมๆเลย นี่ครับผิวนะครับมีการหดการยุบการย่นเลยนะครับพี่ ตรงนี้ครับรายการที่สิบสี่ครับนะรายการที่สิบสี่
กำแพงดินต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพื่อชุมชนที่แข็งแกร่งสู่อนาคตที่สดใส
ต่อไปครับรายการที่สิบห้านะครับ
ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตั้งแต่เวลา
อ่านี่ครับอันนี้ครับโหจะออกเนื้อ
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นโปรดเลือกพันตำรวจโทบุญยังบุญเขียนหรือผู้พันติ่ง
นะครับก็ไหลเงินเลยนะพี่น้องเห็นไหมผิวเก่ามากครับพี่ครับ มีคราบเบ้าเดิมๆนะครับก้นก็ผิวมาละนะครับ
เข้าไปเป็นนายกเทศมนตรีตำบลกำแพงดินเบอร์สอง
อ่ะอนุญาต ลงกล้องนะครับนะ
เบอร์สอง พันตำรวจโทบุญยังบุญเขียนหรือผู้พันติ่ง
นี่ครับโอ้โหดูครับพี่คราบขี้เบ้าเดิมๆเลยนะพี่เนาะ
อดีตข้าราชการตำรวจปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอบสวนมา
คราบขี้เบ้าเดิมๆเลยนะครับอ่าฮะนี่ครับพี่
ยี่สิบหกปี ไม่สร้างชาติ ติดดินอ่อนน้อม
นี่ครับ
พร้อมทำงาน
อ่าขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะพี่เนาะพอดีรถหาเสียงกำลังวิ่งผ่านนะพี่นะ
มีอุดมการณ์และจุดยืน อาสามาช่วยพัฒนาให้ชุมชนเจริญก้าวหน้า
ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับเวลาอัดคลิปนี้โอ้โหวิ่งผ่านกันจังเลย
เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้อย่างจริงใจ
อ่ะต้องขออภัยด้วยนะพี่เนาะ
ภายใต้นโยบายพัฒนากำแพงดินให้เป็นเมืองที่สวยงามน่าอยู่
อ่ะเนี่ยครับ องค์นี้ครับรายการที่สิบห้านะครับนะรายการที่สิบห้าครับ
ปลอดภัยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของพื้นที่ข้างเคียง
นี่ครับเนื้อสีออกเงินเงินเลยเนาะอ่ะ ต่อไปครับ
รวมพลังชุมชนรัก
รายการที่สิบหกนะครับอ่า
ส่งเสริมการศึกษากีฬาดนตรี
อ่าองค์นี้ครับ มีเม็ดแร่ด้วยนะครับนะองค์นี้มีเม็ดแร่นะครับพี่
สืบสานประเพณีวัฒนธรรม พัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกช่วงวัย
โอ้โหนี่ครับอ่า
และเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้ยากไร้
อ่า ลงกล้องนะครับ
ผู้ด้อยโอกาส
โอ้นี่น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับนี่พิมพ์ขี้ตามีเม็ดแร่นะครับพี่เห็นไหม
ส่งเสริมการจ้างงานในชุมชน จัดตั้งศูนย์ให้ความรู้และให้คำปรึกษาด้านกฎหมายในชุมชน
เนี่ย มีเม็ดแร่เลยนะครับเนาะ
และแก้ไขระบบน้ำประปาให้มีคุณภาพทั้งการอุปโภคบริโภค
อันนี้ครับรอยประกบนะครับพี่รอยประกบนี่ครับโอ้โหด้านหลังครับพี่นี่รอยเม็ดแร่นะครับ
วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
องค์นี้ครับรายการที่สิบหกนะครับนะรายการที่สิบหกนะครับ
ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นโปรดเลือก พันตำรวจโทบุญยังบุญเขียน หรือผู้พันติ่ง
<coughs> ต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดครับ
เข้าไปเป็นนายกเทศมนตรีตำบลกำแพงดิน
อ่านี่ครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับเนาะโอ้โห
เบอร์สองเบอร์สอง สิบเอ็ดพฤษภาเข้าคูหาเลือกนายกกาเบอร์สอง
นี่ครับ องค์นี้ก็มีเม็ดแร่นะพี่นะองค์นี้ก็มีเม็ดแร่นะครับ เนี่ยครับโอ้โหนี่เห็นไหมเม็ดแร่ตรงนี้ครับพี่ มีแร่นะครับในองค์นี้ครับ อ่านี่ครับสวยๆเลย อ่ะตรงนี้ครับมามีรอยตะไบที่ก้นด้วยนะพี่เนาะ อ่ะ อ่ะตรงนี้ครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ <coughs> ต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับ อ่านี่ครับตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตาครับโอ้โหดูครับพี่คราบสนิมเขียวยังอยู่เลยเนาะ นี่ครับสวยๆโอ้โหผิวมะระเลยนะครับ ก้นก็มีรอยตะไบนะครับอ่า นี่ครับดูครับพี่คราบเขียวนะครับแม่สวยจริงๆเลยครับ อ่า ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะปิดกันเข้ามาได้เลยอย่ารอช้านะพี่นะอย่ารอช้า นี่ครับผิวมะระนะพี่นะผิวมะระนะครับรายการที่สิบแปดครับ <coughs> อ่าต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับอ่านี่ครับเป็นอ่าพระสังฆจายหลวงพ่อเงินนะพี่เนาะนี่ครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ พระสังฆจายหลวงพ่อเงินนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหดูครับพี่คราบเก่าๆเลยนะครับเนาะคราบเก่าๆเลยนะครับอ่า อ่ะตรงนี้นะครับรายการที่สิบเก้านะครับนะรายการที่สิบเก้าครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับ อ่านี่ครับเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะพี่นะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินเนาะ นี่ครับมีอักขระด้วยนะครับอ่าเต่าหลวงพ่อเงินนะครับ อ่านี่ครับดูใกล้ๆกันเลยนะครับอ่า ตรงนี้ครับรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่านี่ครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับเนาะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับคราบสวยๆสนิมเก่าๆเลยนะครับพี่ อ่า อ่านี่ครับอือ อ่า อ่าชอบถูกใจนะครับปิดกันมาได้เลยนะครับเนาะ อ่าตรงนี้ครับรายการที่อ่ายี่สิบเอ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองครับอ่าเป็นจอบหลวงพ่อเงินอีกหนึ่งองค์นะพี่นะเป็นจอบหลวงพ่อเงินอีกหนึ่งองค์นะครับ อ่า นี่ครับภาพสนิมเขียวนะครับอือ อ่ะอันนี้ครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับอ่า ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับอ่านี่ครับพี่อันนี้ครับเป็นจอบเล็กนะครับ อ่าเนื้อนาคเนาะโอ้จอบเล็กสองหน้าเนื้อนาคเลยนะครับพี่อันนี้เรียบ อ่าเลี่ยมกรอบนะครับนี่เลี่ยมกรอบกันน้ำเลยนะพี่นะเลี่ยมกรอบกันน้ำเลย นี่ครับโอ้โหเนื้อนาคนะครับพี่นี่โอ้โหดูครับจะออกชมพูชมพูเนาะเนี่ยเป็นจอบเล็กสองหน้าเนื้อนาคนะพี่นะ เนี่ยครับอ่าออกสีนาคเลยครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับผมอ่า ต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ อ่าเป็นจอบใหญ่นะครับเนาะเนี่ยครับเนื้อออกไปสีนาคเลยนะพี่นะเนี่ยเห็นไหมหลังแบบนะครับหลังแบบด้วยครับโอ้โหนี่ครับสวยๆเลย นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับมาเนื้อสีนาคเลยนะพี่นะเนี่ยโอ้โห หลังแบบด้วยครับอ่าหลังแบบนะครับนี่ครับอ่า รายการที่ยี่สิบสี่ครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหาคนหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ อี พี นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ